มันก็บ่น่าเว้าดอกน้อยๆมันบ่ใหญ่ไงมันกำลังหัดเว้าอะนะ
เออมันสามขวบหนึ่งเนาะ
ครับ สามขวบกำลังหัดเว้า
เออมันบ่จักเลขหนึ่งก็บ่รู้จักเลขสองก็มันก็บ่รู้จักเรื่องมันเป็นเรื่องอนุบาลสามขวบมันก็เข้าวงได้ใหญ่เนี่ย
ครับ
อื
มันบ่รู้จักหยังเลยมันกล้าสามารถว่าสองเก้าศูนย์ได้เนี่ย
ม คือกาสามารถเว้าอีพ่อกันได้เว้ยสวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
โอ้ที่ออกว่า
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะ
ครับ อันเรื่องเล่าแนวทางตัวเลขพิเศษเด้อครับผม พอดีเก่ามาเชียร์กะอยากจะฟังจากปากพอสำเนียงเลยเนาะครับผม
มาแล้ว
เพราะว่าหมู่หมู่บ้านนั่นติดต่อบ่ได้ตีน้ำเชียร์
เมื่อวานอันเฮาไปธุระเพิ่นโทรมา
ครับ ครับผม
บ้านก็ได้เว้ากันหน่อยๆ
แม่นแม่น
บ้านนี้ยามคะแลงเพิ่นโทรมาอีก
ครับ
บ้านนี้ เพิ่นโทรมาอีกบ้านนี้กำลังสิอัดคลิป ลูกชายเพิ่นเอาโทรศัพท์ไป
ครับ
ค่ะ ลูกชายอีพ่อค่ะ อูน้ำใช้ก็เลยไปเอาเลข
ครับ
ค่ะ แล้วก็ ไปเว้าเลขกับน้ำเชียนแหม
แม่นคือเพิ่นเว้าพอสำเนียงเนี่ยเว้านอกรอบกับน้ำเชียร์แล้วครับผมเรื่องเลขตัวนี้
อยาก
แต่ว่า
อยากฟัง
คลิปนี้ฟังจากปากเพิ่นเลยครับพี่น้องเนาะ
แม่นสิติดอีกบ่ล่ะ
เอาลองโทรดูน้ำเชียร์ฟังจากปากพอสำเนียงดูเรื่องเล่าวตัวเลข
ค่ะ เฒ่าคล้ายๆกับอัน คือจั่งอันนั้นเดะเฒ่า คือจั่งเพิ่นเอาหนุ่มสร้างไฟมาเดะ
โอ้
คักบ่หนุ่มสร้างไฟตอนนั้น
แม่นแม่น
ฝันอย่างเดียวเดะ
ครับ
แม่นพร้อมค่ะ
แต่พี่น้องที่จำได้ครับผม
อืม
เอาก็ต้องขอขอบพระคุณพอเด้อครับผม
ค่ะ ขอบพระคุณพ่อเด้อค่ะ
ครับ
ก็เขาเจ้ามาเล่นนำเพิ่นค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
ค่ะ เพิ่นเพิ่นบ่ได้ออกไปหาไสเพราะว่าน้ำเสียสั่งว่าอย่าไปมันเมื่อยค่ะ
แม่น
อย่าไปมันเมื่อยค่ะ ก็ได้แต่เติมเงินให้เพิ่นอยากโทรหาน้ำเสียค่ะท่านผู้ชม
ครับ ครับ
ค่ะอันให้เติมให้ลูกชายแต่ว่าลูกชายเอาหนีโทรศัพท์
ครับผม แม่นเพิ่นไปเล่นทางอื่น
ค่ะ ค่ะ แนวกับผู้บ่าวเนาะ
ครับ
ค่ะบัดนี้ ฟังเพิ่นแล้ว ผู้ผู้ที่มาบอกเลขนั่นเพิ่นมาเล่นนำพ่อสำเนียงพ่อสำเนียงก็เลยโทรมาบอกให้น้ำเชียฟัง
ครับ
ค่ะ ขอบพระคุณหลาย ๆ เด้อค่ะพ่อค่ะ ขอบคุณแนวทางตัวเลขที่เพิ่นมาบอกความเนาะ
ครับผม
ค่ะ ไปฟังกันนะค่ะท่านผู้ชมเพิ่นว่าจังใด
ครับ
โอ้
พ่อสวัสดีค่ะ
ฮัลโหล
พ่อสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
อ๋อได้ยินแล้ว
ค่ะ อันเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นหูบ่ค่อยดี
<laughs> ครับผม
ค่ะ ได้ยินดีบ่พ่อ
อ๋อได้ยินดีอยู่ดอก
ครับ
เอาพ่อบ้านนี้ อันสวัสดี FC เนี่ยพ่อ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ค่ะ
เรื่องเล่า
อืม
เป็นจั่งใดก็พ่อคือว่าอั่นเด็กน้อยอั่นฝันเว้าให้ FC ฟังกันน่ะงวดออกศูนย์เอ้ย
เอ้เกี่ยวคือจึงว่าแหละครับเพราะ
ศูนย์สองเก้า
สอง
ว่าพาลูกพาเต่าเข้าไปนอนหน้าเป่างัวอยู่หน้า
ครับ
มันเตือนขึ้นมามันว่าปูมาบอกมันว่าเจ็ดหาได้พ่อเจ็ดหาอะไรนั่น
เจ็ดหานี่งวดนี้บ่พ่อ
อัน มันบอกพอมัน
ครับ
อืมเป็นแสนเด็กน้อยสามขวบนี่มันต้องเฮียนเว่านี่
สามขวบ ครับ
เออมันจะกี่แมนบ่แมนว่าหันมันบอกสองเก้าศูนย์มันก็ออกเก้าสองศูนย์เก้า
โอ้
บาดนี้มันไม่ออก
เออ
สามตัวเลยตัวนี้
อีกแล้ว
เอาพ่องวดงวดพุ่นนั่นน้องเพิ่นบอกสามตัวเลยบ่พ่อ
ครับวันนั้นสามตัวเลย
ฟ้าตัว
สองเก้าศูนย์สามตัวเลย
โอ้ โอ
วัน้นี้ก็บอกสามตัวบอกสองตัวเจ็ดหาตัวเดียวเลย
แต่ว่างวดที่สองมาบ่เข้าแม่นบ่พ่อ
ครับ
บัดนี้มาบอกอีกแล้ว
บาดนี้ บาดนี้มาบอกอีกแล้ว
ว่าจั่งใดก็พ่อเว้าให้ FC ฟังแหน่บัดนี้
ตีสามนี่แหละมันปลุกพ่อพี่พ่อพ่อปูมาบอกเลยอีกแล้วเอิ้น
อ
มันว่าน้อย
ื ม
โอ้โห
นอนนั่งกันกอดกันอยู่สามคนพ่อกับลูก
อืม
ลูกมันสองพ่อหนึ่งน่ะนอนกอดกันอยู่ดอกปอกหัว
ค่ะ
บาดนี้ปลุกควบพ่อลุกขึ้นพี่พ่อพ่อปูมาบอกเลยอีกแล้วพ่อลุกขึ้นลุกขึ้นปูว่างสิหนีเลย
โอ้
โอ้มันมันบอกพ่อมันพ่อมันก็ลุกขึ้นรถไปมันบอกได้ได้บ่มันบอกก็ได้กัน
อืม
สองทางเจ็ดหาตัวเดียวอีพ่อเจ็ดหาตัวเดียว
โอ
ผมผู้ว่าซื้อหลายเลขงวดนี้มันบอกเจ็ดหาไปหั่น
้
โอ
บ่บ้อกสามตัวนี่บอกสองตัวเท่านี้
อืม
ครับ
อืมว่านี้ฟ้องก็เลยว่าเนี่ยอาจารย์พอคือเสาพอจะหาผมมึงจะเสาคนบางหลายนี่ได้พอพาไปปล่อยมาหาไปโรงเรียนดอกว่าซั่นที่บอกลูก
เจ็ดห้า
อืม
มัน
ค่ะ
บ้านเดียวกัน
บ้านเดียวกันแม่นบ่พ่อ
ว่าจะ บ้านเดียวกันนี่แหละครับ อยู่บ้านเขาอยู่ทั้งคุมวัดป่าไปแล้วอยู่หน้าเขา
เออ
ครับ
แต่บ้านเขาก็อยู่ใกล้บ้านพ่อนี่ใกล้ๆกันนี่แหละ
อืม
เขาเอิ่นพ่อลุง
ถูกแน่เด้อบักหล่า
สามขวบ
เออ
งวดนี้
บ้านนี้เลยว่าเออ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 ยังไงกันคะแนนใส่กันหลายลูกเลยพ่อลุงมีตัวใดเลยเจ็ดที่เจ็ดหัวเจ็ดหกเลยโอ้ยมันคือเรื่องกันวางสั่นว่านั่น
อืม เพิ่นถามใส่สูตรอีพ่อ
มันบอกตัวใด
อืม
พร้อม
บอกมันบอกเจ็ดหัวว่าซั่น
เอิ้นว่าลุง
ค่ะ
อืมเดี๋ยวมันเป็นไงอันว่ามันเป็นไงว่าซั่นมันก็บอกกันแหละผู้เขาเสียเรื่องใดซั่นถ้าก็ซื้อไม่ได้ก็ซื้อบ่เป็นก็สิไปซื้อถ้าบนก็ได้บ่เพิ่นว่าเลขมันจะออกบนเลยซั่น
อืม อืม โอ้ เพิ่นว่าเลขสิออกบน
ออกบนนี่ตั้งหาก
เออในเพิ่นว่ามันเลขที่ออกบนบัดนี้บ่ซื้อล่างได้บ่ผู้ลงได้ได้หมดเลยซั่น
พ่อ
เออ
อัน เด็กน้อยสามขวบผู้หญิงผู้ชายพ่อ
ผู้ชาย
อ๋อ ผู้ชาย
ลูกชายเด็กหน่อย
เอ้ลูกลูกมันผู้ชายทั้งสองคน
โอ้ ผู้ชายสอง
มันมันก็หนีอย่างแม่มันไปอยู่หน้าเขาว่าแหละไป
อืม ค่ะ
อืมอืมไปนอนหน้าโป่หัวน้ำพอกับแม่อยู่หุ่น
ค่ะ โอ
ครับ
ตอกแม่แน่แม่
้ ค่ะ
หนีไปอยู่น้ำคอกับแม่ปอกคอหัวอยู่หุ่น ไปจะสองสามขึ้นนะบอกสองเก้าศูนย์นะ
อืม
โอ้สองเก้าศูนย์สองศูนย์เก้า
บอกครับบอกแม่ลุงเอ้ยนั่น
เป็นภูมิเป็นปู่เนาะเพิ่นบอกเนาะดีเนาะ
ภูมิดีบ่พ่ออยู่หันน้อ
ครับหน้าเขามันเข็ดนะจะน้อยนะ
หึ
หน้าอิหยังก่อพ่อ
นะ
หน้าเป็นหยังก่อ
หน้าเขามันจะเข็ดจักหน่อยนะมี
เข็ด
อันนั้นไรนะผีไรนะ
โอ
ครับผ้ม
ค่ะ
เจ้าที่สถานเขาโจมันแข็งแรงจักหน่อยนะ
โอ้ถูกเด้อบักหลางวดนี้
อืมมันก็บ่หนาเว้าดอกน้อยๆมันบ่ใหญ่ๆมันก็ต้องหัดเว้านะ
เออมันสามขวบหนึ่งเนาะ
ครับ สามขวบกำลังหัดบอก
เนี่ยมันบ่จักเลขหนึ่งก็บ่จักเลขสองก็มันก็บ่รู้จักเรื่องมันเป็นเรื่องอนุบาลสามขวบมันก็เข้าวงได้ไดเนี่ย
ครับ
อ
มันบ่จักหยังนี่มันกล้าสามารถว่าสองเก้าศูนย์ได้เนี่ย
ื ม คือกาสามารถเว้าอยู่ว่ากันได้ว้าย
พวกที่บอกว่า
โอ้ยสามตัว
อืม
ค่ะ
เลย
เป็นไดคิดจังไดแต่หากว่าคันมันเป็นไดก็เวลาคันมันคือลุงก็สิสมนาคุณจะเล็กน้อยดอกเด้อมันบ่หลาย
ว่าน่ะ
อืมครับผม
ก็บ่ยากบ่ยากพ่อ
ครับ
ค่ะ
เจ็ดหา
บ่บ่ให้ฟัง
บ่บ่หลายตัวเนาะให้ตัวเดียวอีก
เออบ่หยังดอกลุงก็บ่ต้องการเงินดอกแค่ว่าไปอยากความจำที่กับเจ้าไปยิงเจ้าออกคลิปโทรศัพท์ก็เห็นอยู่แต่ว่าคนบ่สนใจเพราะว่าข้อยบ่มักปานใด
คู่เดียว เออ โอ้
มันว่าจังซี่
เออ
ว่านี่คนสิมักแล้วว่าเขาเป็นเสียเขาสิเป็นเรื่องก็ดีใจด้วยแต่เงินพันกว่าบาท
วันนี้ก็สิมาคืออีพ่อเด้อ
2,000กว่าบาทข้อยก็ดีใจด้วยนั่น
ค่ะ
มันเป็นคนทำงานก่อสร้างเฮียนน่ะนะ
เอ้า
ครับ
ค่ะ
แต่ประมูลเฮียนหลังหลัง30,000 40,000นี่มันเฮ็ดเลี้ยงลูกมันมาตลอดนะแบบนี้
ค่ะ
ครับ อายุบ่ทันหลายเนาะครับ
มันเป็นคนขี้เหลาจังน้อย
ค่ะ อันถ้ามีหยังหรือว่าถ้าถูกเราจะค่อยว่ากันอีกเทื่อหนึ่งเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับครับครับ
ก็อย่าอย่าไปไสเด้อ
มันมาจังซี่เออมันมาจังซี่
อย่าอย่า อย่าไปไส
มันบอก มันบอกว่าอย่าบอกชาวบ้านเฮาเด็ดขาดเด้อบ่ลุงใช่เขาก็บ่ให้เฮาดอก
อุ๊ย โอ๊ยเงียบไว้คันว่าจั่งซั้น
จังไดเขาก็บ่ให้เฮาดอกนั่นให้เจ้าออกน้ำเชี่ยวเขาเจ้าออกก็นั่น
โอ๊ย
โอ้
เออล่ะ
ขอบพระคุณหลาย
ขอบคุณหลายๆเด้อ
ๆเด้อค่ะ
เขายังสิออกอยู่ก็นั่น
ค่ะ
ครับ
รู้แล้วเงียบ
สิบอกน้ำเชี่ยวไปน้ำเชี่ยวน้ำเชี่ยวไม่เชี่ยวคนก็นั่น
ดูไปเงียบ
น้ำเชียร์มาใส่
เพื่อจะบอกเขาอยู่
ครับผม
ถ้าเพิ่นเมตตาเฮาเพิ่นก็สิให้แต่แค่น้อยก็บาท10บาทเพราะว่าข้อยเขาเมียข้อยก็บ่อยู่แล้วข้อยก็อยู่ลูกข้อยสามสองคนเนี่ย
อืม ให้แต่ผู้
ครับ
แม่
บอกผู้นำมาบอกพร้อมพู้นล่ะ
เพิ่นก็อยู่กัน
ครับ
ค่ะ
อืม
อีพ่อข้อยก็หูบ่ค่อยดีค่ะท่านผู้ชม
ครับ
พ่อ
เออ
บัดนี้ อันให้มันถูกบัดนี้ก็สิได้คือพ่อว่าหั้นล่ะเนาะพ่อ
ครับผม
เออ
ค่ะบัดนี้
เล็กน้อยมันไป
อย่าไปไสเด้อมันมันมันขาอ่อน
ครับบ่ไปดอก
เออ
ครับ
เอา
ไปหาต้นเงินก็บ่ได้ไปนำเขามื้อนี้
เฮียต้นเงินที่พ่อ
เอาบัดนี้น้ำเสียก็สิรบกวนพ่อส่ำนี้เด้อเสียงมีเมียแล้ว
ครับ
ค่ะขอบพระคุณพ่อหลายๆมีหยังก็โทรมาเด้อพ่อเดี๋ยวน้ำเสีย
ครับ
ครับครับครับ
ก็สิโทรไปค่ะ พ่อสวัสดี
ครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เอาค่ะท่านผู้ชม เลขกะน้องอูเพิ่นอัดไปแล้ว แต่ว่าก็อยากได้ยินเสียง
เมียน
ค่ะ
ฟังจากปากพอสำเนียงอีกครั้งหนึ่งครับผมที่มาที่ไป
แต่ว่าเพิ่นก็ว่าค่ะเด้มันมันคือกา
คือยังสากาสามารถให้สามตัวที่ฝันสองสิบเก้าศูนย์
เออ คือกาเว้าเพราะว่าเด็กน้อยสามขวบแม่นความเพิ่นเด้ค่ะ
ครับ เอา
7557คู่เดียวเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ตรงกับความฝันนั่นคุณปวีนา
ผู้เดียว อัน โอ้อายุเพิ่นนะโอ
นั่นแหล้วเออ้
น้ำเชี่ย
อ๋อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
สำหรับคลิปนี้ฟังเสียงเพิ่นก็เมื่อยพร้อมทั้งหูบ่ค่อยดีค่ะพ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแห้งสุขุสุคน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ